สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบเจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะวันนี้นุกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือ 2 คุณภาพเกรด A ที่ใหญ่ที่สุดย่านมินบุรีนะคะ ตอนนี้สต็อกรถมากกว่า 500 คันแล้วสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือ 2 ไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน เน้นสภาพสวยๆ เกรด A ประวัติดีเช็คศูนย์ได้ มาที่ร้านจบแน่นอนนะคะ ตัวเลือกเยอะ แล้วก็วันนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่มารีวิวอัปเดตอีกหนึ่งคันนะคะ วันนี้นุกจัด Honda Civic FC ตัวท็อปมารีวิวเลยนะคะ คันนี้เกรดรุ่น 1.8 EL ปี 2019 เกียร์ออโต้ ในราคาค่าตัวเป็นแค่ 559,000 บาท ได้เป็นสีดำนะสวยเรียบหรูดูดีดูไฮโซนะคะ ขับแล้วดูมีภูมิฐานแน่นอน และที่สำคัญรถคันนี้ยอดจัดได้เต็มนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีไม่จำเป็นต้องใช้เงินในการออกรถเลยนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ส่วนรายละเอียดเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมในคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาเริ่มจากออปชันก่อนเลย คันนี้นะคะตัว EL ออปชันได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ครบ พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้ารุ่นนี้เป็นโครเมียมนะคะ สเปคเดิมโรงงานตรงรุ่นเลย แล้วก็ได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพเลขสวยด้วย โครงสร้างตัวรถเดิมทั้งคันนะคะ การันตีตัวรถไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำตรวจเช็คประวัติได้ และที่สำคัญเรามีการตรวจสภาพตัวรถให้ด้วยนะคะ ถึง 274 รายการ ได้รถมาตรฐานนะคะ ได้เกรด 5 ดาวแน่นอนนะคะ มีใบเซอร์การันตีออกให้ด้วย แล้วก็ล้อแม็กนะคะ รุ่นนี้เป็นแม็กอัลลอยนะคะ สีเทาดำสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ ถ้าเป็นตัว Civic FC รุ่นนี้นะคะแม็กเขาจะเป็นสีนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นท็อปนะ แม็กเดิมๆนะคะ แล้วก็ตัวยางปี 2024 ยางดีดอกเต็ม ลูกค้าใช้งานต่อได้อีกยาวนะคะ เหลี่ยมมุมสัตว์รถคมกริบแบบนี้เลย สีสม่ำเสมอกันทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อมติดฟิล์มแล้วรอบคันนะคะ นี่เลยสภาพดีมากเดี๋ยวให้ดูด้านใน คันนี้เป็นระบบ Push Start Smart Entry กุญแจ keyless ภายในจะได้เป็นสี two-tone ตัวเบาะเนี่ยคะรุ่นนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็นภายในโทนเบจเนี่ยจะหายากนิดหนึ่งนะสำหรับตัว Civic วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะสำหรับภายในโทนสีนี้จะทำให้รถรู้สึกกว้างนั่งสบาย ไม่มืดไม่ทึบนะคะ สวยดูดีแน่นอนพวงมาลัยได้เป็น multifunction เรียบร้อย เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้มีระบบ cruise control ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูกันเหยียบเบรกกดปุ่ม Engine Start ได้เลย รถก็จะติดทันทีแบบนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งไปเพียง 112,000 กิโลรถปี 19 ก็ถือว่าใช้งานปกติไม่เยอะเลยนะคะออปชั่นครบจัดเต็มรุ่นนี้เป็นโฉมยอดนิยมอยู่แล้วนะคะขับดีคล่องตัวมีกล้องติดหน้ารถมาให้ด้วยคันนี้ให้ลูกค้าไปเลยไม่ถอดออกนะคะให้ไปพร้อมใช้ หน้าจอรุ่นนี้จะเป็นจอทัชสกรีนจอเดิมแท้โรงงานฟังวิทยุ FM AM เครื่องเล่นต่างๆได้นะคะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ใช้งานได้ปกติ เข้าในส่วนของ เปิดไฟเลี้ยวให้ดู นะคะรุ่นนี้จะได้ในส่วนของ Lane Watch นะคะ Lane Watch ก็คือตัว กล้องที่ไว้มองสำหรับมุมอับนะคะเวลาลูกค้าเลี้ยวรถเนี่ยด้านซ้ายลูกค้าก็จะเห็นเลยนะคะ เป็นช่วยในเรื่องของการขับขี่นะคะให้ปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็รถคันนี้มาพร้อมกับกล้องถอยในตัวนะคะ นี่กล้องถอยชัดแจ๋วนะคะมีตัวกะระยะให้ ใช้งานได้ปกติเลยจอเดิมแท้โรงงานนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะแอร์เป็นแอร์ปรับออโต้เรียบร้อยนะคะ แอร์เย็นมาก เกียร์เป็นเกียร์ออโต้มีระบบ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะใครอยากได้สีดำไปใช้งานนะราคาประมาณ 500,000 กลางๆรู้ว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะราคาถือว่าจับต้องได้เลยนะคะขับดีเกาะถนนดีแล้วก็เป็นรถแบรนด์ตลาดด้วยนะคะขายต่อราคาก็ไม่ตกนะสำหรับตัว Honda นะคะ ใช้ยาวๆได้เลย นี่ภายในใหม่เอี่ยมนะคะ คันนี้นะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยจุด mark แต้มสีโรงงานมาครบนะคะบ่งบอกได้เลยว่ารถสภาพดีสภาพสดมากๆนะคะ นี่ก่อนรับรถจะมีการทำสปาตัวรถให้ก่อนส่งมอบนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเช็คเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ให้พร้อมใช้งานนะคะของเราดูแลก่อนส่งมอบด้วยนะคะตอนซื้อเนี่ยเช็คอย่างละเอียดแล้วไม่ว่าจะเป็นเอกสารตัวรถประวัติรถเช็คมาให้อยู่แล้ว ตอนเข้ามานะคะทีมช่างก็ QC รอบหนึ่งนะคะเช็คอย่างละเอียด body โครงสร้างนะคะแล้วก็มีบริษัทตรวจรถเข้ามาตรวจรถให้เราด้วยนะคะเราไม่ได้ตรวจเองนะสำหรับตัวใบออกเอกสารใบ cer นะคะมีบริษัทกลางเข้ามาตรวจรถให้เราเขาจะตรวจอย่างละเอียดเลยนะคะโครงสร้าง body ตัวรถเกรดที่ดีที่สุดที่สูงที่สุดคือเกรด5ดาวเพราะฉะนั้นถ้ารถได้เกรด5ดาว ถือว่าเป็นรถเกรด A นะคะก็ได้รถมาตรฐานไปใช้แน่นอนนะคะคันนี้ตรวจรถให้เรียบร้อยแล้วก็ มีใบตรวจรถให้นะคะถ้าใครที่สนใจนะคะแวะมาดูรถได้เลยมาลองขับก่อนได้นะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถกับเราได้นะคะเอกสารรถเรามีชัดเจนหรือใครนะคะมีช่างนะคะ อยากพาช่างมาดูรถพี่พามาได้เลยนะคะพามาดูรถ body ตัวรถภายในภายนอกรอบคันนะคะดูได้หมดเลยนะคะมาลอง test ลองขับได้เลยนะคะเอาที่ชอบเอาที่สบายใจซื้อรถทั้งที่เอาให้ดีเอาให้คุ้มนะคะหนูบอกเลยว่า อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะคะแล้วก็คันนี้ไฟท้าย จะได้เป็นรูปตัว C แบบนี้เป็นเอกลักษณ์ที่เขาเรียกกันว่า Civic FC นะคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้เลย สัญลักษณ์โลโก้นะคะ ตัว Civic ด้านหลัง มีมาให้ครบถ้วนนะคะ นี่เป็นเครื่องยนต์ iVTEC 1.8 เบนซินนะคะ ด้านหลังดูได้เลย กว้างขวางเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ อุปกรณ์ติดรถมีมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีมาให้ครบถ้วนนะคะ นี่บอดี้ตัวถังรอยซีลต่างๆนะคะ สีไข่ไก่มาครบนะคะบ่งบอกได้เลยว่ารถไม่มีการโดนชนด้านหลังนะคะ เราเน้นเรื่องรถสำคัญเลยนะคะ คัดรถเข้ามาไม่เอารถที่แบบ ชนหนักโครงสร้างเสียใดๆมานะคะ เน้นรถเดิมๆไม่มีดัดแปลงแต่งซิ่งประวัติดีเช็คศูนย์ได้ รถทุกคันมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายแหล่งที่มาชัดเจนนะคะ มาดูลอง test ลองนั่งได้เลย และก่อนรับรถนะคะ เช็คให้หมดทุกอย่าง เครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ ช่วงล่างของเหลวดูแลให้ เช็คให้พร้อมใช้งานนะคะทำสปาภายในภายนอกขัดสีทำความสะอาดให้ วันที่ลูกค้ารับรถจะได้รถสวยเหมือนรถใหม่ไปใช้งานเลยนะคะ แม็กยางทั้ง4เส้นอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะคันนี้รองรับน้ำมันเบนซินนะคะ 91 95 E10 ใช้งานได้ปกติเลย นี่อ่ะก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะคะบอดี้ภายในกว้างนะคะ Civic FC ขับแล้วดูดีมีภูมิฐานนะคะ เป็นรถทรงสปอร์ตนะคะ ช่วงล่างดีมากขับดี เกาะถนนดีเครื่องยนต์ 1.8 นะคะ สวยใหม่เอี่ยมแบบนี้เลย เพจรถนะคะ รุ่นนี้จะอยู่ตรงนี้ ระบุทุกอย่างชัดเจนนะคะ นี่เลย เลขเครื่องเลขถังต่างๆ ก็ ตรงเล่มตรงปกนะคะ มาดูรถมาสแกนรถได้เลย แผงประตูนะคะ ใหม่เอี่ยมสมบูรณ์ทุกอย่างรถไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีการใช้งานหนักแน่นอน และนี่ก็คือบอดี้ตัวรถนะคะ ภายในภายนอกรอบคันนะคะของรถคันนี้นะคะสำหรับคันนี้เป็น Honda Civic FC 1.8 EL นะคะท็อปสุดในรุ่นปี 2019 เกียร์ออโต้ราคาเพียงแค่ 559,000 บาท ใครสนใจติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 0986276826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์โทรขึ้นไว้ที่หน้าจอให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาดูต่อในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ พาดูต่อสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 เครื่องยนต์ iVTEC เบนซินนะคะ และได้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์ก็สภาพใหม่เอี่ยมเดิมทุกจุดนะคะ คันนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมไม่มีดัดแปลงเป็นเครื่องยนต์หัวน็อตไม่มีแกะเลยนะคะ สภาพใหม่เอี่ยมเนี้ยบมากๆนะคะคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังคุ้มแน่นอน ให้ดูโครงสร้างกัน คันนี้หัวน็อตไม่มีแกะเลย นี่ตัวแก้มน็อตไม่มีขยับ จุด mark แต้มสีโรงงานมาครบทุกจุดหัวน็อตไม่มีแกะ คานหน้าเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอนะคะ สัญลักษณ์ตัวคานคำเตือนต่างๆ มาครบสมบูรณ์ทุกอย่างเลย สภาพดีพร้อมใช้นะคะ มาดูรถได้เลยมาลองขับก่อนได้สภาพแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะสำหรับตัว EL เป็นรุ่นที่ขายดีอยู่แล้ววันนี้ราคาจับต้องได้นะคะเป็นรถในฝันหลายๆคนเลยนะสำหรับ Civic นะคะเปิดตัวป้ายแดงราคาค่อนข้างแรงเลยวันนี้ราคามือสองประหยัดไปได้หลายแสนเลยแล้วไม่จำเป็นต้องใช้เงินในการออกรถด้วยก็สามารถจัดคันนี้ได้นะคะ เรทผ่อนฟรีดาวผ่อนอยู่มา 10,000 ถ้าดาวเพิ่มค่างวดก็ลดลงนะคะนี่ใครมีกำลังดาวเพิ่มพี่ดาวได้เลยนะคะค่างวดลดลงตามเงินดาวใครไม่อยากใช้เงินดาวนะคะคันนี้ผ่อนประมาณ 10,000 นิดๆก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวรายได้ตั้งแต่ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบได้เลยไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำนะคะรถสวยคุ้มค่าอีกหนึ่งคันที่ต้องแนะนำขอย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้เป็น Honda Civic FC 1.8 EL นะคะปี 2019 เกียร์ออโต้นะคะในราคาค่าตัวเพียงแค่ 559,000 บาทเลขไมล์ 100,000 ต้นๆนะคะคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวได้เลยออกง่ายอนุมัติไวได้ทุกอาชีพนะคะเรามีธนาคารและ leasing รองรับทุกสถาบันการเงินนะคะรับรองได้เลยว่าได้รถสวยรถดีคุณภาพไปใช้แน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะสามารถติดต่อหานุกได้ที่เบอร์ 0986276826 เบอร์ 0986276826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะวันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะถูกใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยรับจองออนไลน์นะคะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านทั่วประเทศวันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ